5 ผู้ต้องธรณีสูบในสมัยพุทธกาล ผู้ที่ต้องธรณีสูบคือผู้ที่ทำบาปหนัก ในสมัยพุทธกาลมีประวัติผู้ที่ต้องธรณีสูบอยู่ 5 ชีวิต ซึ่งแต่ละชีวิตต่างมีความชั่วมาก จนแผ่นดินต้องสูบสู่อเวจีมหานรก นั่นคือ 1. พระเทวทัต พระเทวทัตเป็นพระเชษฐาของพระนางยโสธราพิมพา ชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ ตามพระพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า พระเทวทัตตามล้างผลาญพระพุทธองค์มาหลายชาติ แรกเริ่มนั้นเมื่อครั้งพระเทวทัตเกิดเป็นพ่อค้า พระพุทธองค์ได้เสวยชาติเป็นพ่อค้าเช่นเดียวกัน ได้มีหญิงชราผู้ดีตกยากนำถาดทองสมบัติเก่าที่ยังเหลืออยู่ไปขายพระเทวทัต เพื่อจะหาเงินยังชีพ แต่ด้วยนิสัยพ่อค้าที่คดด้วยเล่ห์ พระเทวทัตจึงบอกว่าถาดนั้นไม่ได้ทำด้วยทองคำแท้ ตีราคาให้ต่ำ หญิงชราทราบดีว่าสมบัติเก่าของนางเป็นของมีค่า จึงไม่ยอมขายให้ พอดีกับพระพุทธองค์ ซึ่งขณะเสวยชาติเป็นพ่อค้าเสด็จผ่านมา หญิงชราจึงนำถาดทองเสนอขาย พระพุทธองค์เห็นว่าเป็นถาดที่ทำด้วยทองแท้ จึงให้ราคาสมกับค่าของถาดทองคำ หญิงชราจึงได้ขายสมบัติชิ้นสุดท้ายนั้นให้พระพุทธองค์ เรื่องนี้ได้สร้างความโกรธแค้นแก่พระเทวทัตมาก เพราะถ้าไม่มีพระพุทธองค์แล้ว หญิงชราก็จำต้องขายให้ตน เพราะความยากจนบีบบังคับ พระเทวทัตจึงกำทรายขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วหว่านออกไป พร้อมประกาศว่าจะขอจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ไปทุกชาติ เท่ากับเม็ดทรายเม็ดละชาติ จากนั้นพระเทวทัตก็ได้ติดตามจองเวรกับพระพุทธองค์มาหลายชาติ ชาติสุดท้ายก่อนเป็นพระเทวทัตจนถูกธรณีสูบ ก็ได้เกิดเป็นชูชกในขณะที่พระพุทธองค์เสวยชาติเป็นพระเวสสันดร ในชาติที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ พระเทวทัตก็มีจิตริษยาอาฆาตพระพุทธองค์มาแต่เยาว์วัย เมื่อพระพุทธองค์ทรงผนวช พระเทวทัตก็ออกผนวชด้วย และเมื่อพระพุทธองค์บรรลุพระโพธิญาณ พระเทวทัตก็สำเร็จโลกีญาณได้อภิญญาสามารถแปลงกาย และเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ถึงแม้ว่าจะสำเร็จถึงขั้นนี้แล้ว พระเทวทัตก็ยังมุ่งประกอบการชั่วจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ตลอด ครั้งหนึ่งได้ส่งนายขมังธนูไปปลงพระชนม์เพื่อจะตั้งตนเป็นพระศาสดาเสียเอง เมื่อไม่สำเร็จก็ยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเคยเลื่อมใสพระพุทธองค์ จนหลงผิดถึงขั้นปลงพระชนม์พระบิดาของตนเอง และยังยุยงให้มอมเหล้าช้างนาฬาคีรีให้เมามันดุร้าย ไปทำร้ายพระพุทธองค์ ทั้งยังยุยงให้หมู่สงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ว่า พระองค์ยังพัวพันกับกิเลส มัวหมองในพรหมจรรย์ ฉันพระกยาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ ในขณะที่พระเทวทัตหันไปฉันมังสวิรัติและโอ้อวดว่ามีพรหมจรรย์ที่เหนือกว่า เพราะความชั่วร้ายต่างๆที่พระเทวทัตได้สะสมมาหลายชาติ ก็ได้บันดาลให้แผ่นดินลงโทษ เพราะไม่อาจจะแบกความชั่วไว้ได้อีกต่อไป จึงได้แยกตัวออกสู่พระเทวทัตตกลงในขุมนรกอเวจี หมกไหม้ไม่ได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป 2. สุปปพุทธะ สุปปพุทธะคือพระราชบิดาของพระเทวทัตและพระนางยโสธราพิมพา พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อสุปปพุทธะรู้ว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบเพราะจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ แทนที่สุปปพุทธะจะสำนึกในบาปบุญคุณโทษ ก็กลับมีจิตใจโกรธแค้นอาฆาต ทั้งยังโกรธแค้นเจ้าชายสิทธัตถะที่ทอดทิ้งธิดาของตนออกผนวช จึงนำอำมาตย์ข้าราชบริพารไปนั่งดื่มสุราขวางทาง ที่พระพุทธองค์จะออกโปรดเวไนยสัตว์ ทำให้พระพุทธองค์เสด็จดำเนินไม่ได้ เพราะมีทางออกอยู่ทางเดียว ถึงกับต้องอดพระกยาหารไป1 วัน เมื่อพระอานนท์ทูลถามถึงความผิดของสุปปพุทธะที่กระทำเช่นนั้น พระพุทธองค์ซึ่งทรงทราบด้วยญาณว่า ดูก่อน อานนท์ หลังจากนี้ไป7 วัน สุปปพุทธะจะลงอเวจี ตามเทวทัตไป เมื่อสุปปพุทธะทราบถึงพุทธดำรัส จึงได้ขึ้นไปประทับบนชั้น7ของปราสาท ทั้งยังให้นายทวารคอยขัดขวาง ไม่ให้พระองค์ออกจากปราสาทใน7 วัน สุปปพุทธะประทับอยู่ในปราสาทชั้น7 จนถึงวันที่7ก็ได้ยินเสียงม้าแก้ว ซึ่งเป็นม้าที่ทรงโปรดร้องก้องด้วยความเป็นห่วงม้า สุปปพุทธะจึงวิ่งลงมา เหล่านายทวารทั้งหลายคิดว่าครบ7 วันตามกำหนดแล้ว จึงไม่มีผู้ใดขัดขวาง พอสุปปพุทธะก้าวพ้นปราสาทเหยียบพระบาทลงบนพื้น ธรณีก็เปิดออก สูบสุปปพุทธะลงสู่ขุมนรกอเวจี ตามพุทธดำรัสที่ทรงรู้ได้ด้วยฌาน 3. นันทมานพ นันทมานพคือผู้ที่ทำบาปมหันต์ด้วยการข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรี โดยเรื่องนี้เกิดจากเมื่อครั้งที่พระอุบลวรรณาเถรี เมื่อครั้งที่ท่านยังไม่อุปสมบทเป็นพระภิกษุณี เนื่องจากท่านเป็นสตรีผู้ที่มีความงดงามมาก และเป็นที่หมายปองของชายผู้ได้พบเห็น ตั้งแต่พระราชา เศรษฐี คหบดีทั่วไป แต่พระอุบลวรรณาเถรีเบื่อหน่ายในโลกียสุข ต้องการหาความสงบตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จึงออกบวชเป็นภิกษุณีตั้งแต่อายุได้ 16 ปี จากนั้นท่านได้บำเพ็ญเพียรจนในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ถึงแม้ว่าพระอุบลวรรณาเถรีจะก้าวไปสู่โลกแห่งความสงบสุข ปราศจากกิเลสใดๆแล้วก็ตาม แต่นันทมานพก็ยังฝังใจด้วยกิเลสตัณหา ปรารถนาจะลิ้มรสสวาทจากนางให้ได้ วันหนึ่ง นันทมานพจึงได้ไปแอบซุ่มอยู่ในป่าข้างกระท่อมที่พระอุบลวรรณาเถรีจำพรรษาอยู่ เมื่อเห็นว่าท่านได้ออกจากกระท่อมไปบิณฑบาตแล้ว นันทมานพก็เข้าไปซ่อนอยู่ที่ใต้เตียง และเมื่อครั้งที่พระอุบลวรรณาเถรีกลับมา นันทมานพก็เข้าปลุกปล้ำ แม้พระอุบลวรรณาเถรีจะร้องให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะอยู่ในป่าเปี่ยววิเวก พระอรหันต์อุบลวรรณาเถรีจึงได้กล่าวกับนันทมานพหวังจะเตือนสติให้สำนึกในการกระทำว่า จงอย่าทำเช่นนี้เลย ความหายนะจะมาสู่ท่าน แต่นันทมานพก็หาฟังไม่ ได้ปลุกปล้ำพระอุบลวรรณาเถรีจนสำเร็จดังใจปรารถนา แต่พอที่จะเมื่อก้าวลงจากแคร่ ธรณีก็สูบนันทมานพลงไปสู่ขุมนรกอเวจี เพราะกรรมที่ก่อไว้กับพระอรหันต์นั้นหนักหนาสาหัสนัก การที่พระอุบลวรรณาเถรีถูกกระทำเช่นนี้ จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของพระภิกษุ ภิกษุณี พุทธบริษัททั้งหลายทั้งปวงว่า เมื่อพระอุบลวรรณาเถรีได้รับการสัมผัสเช่นนี้ ย่อมจะฝืนความยินดีให้คล้อยตามไปด้วยยาก พระพุทธองค์จึงได้ตรัสบอกกับพุทธสาวกทั้งหลายว่า พระอรหันต์นั้นก็เป็นเช่นเดียวกับไม้ผุ ไม่มีกิเลสและไม่มีความยินดีในกิเลส เฉกเช่นตุ๊กตาที่ไม่ปรารถนาในการสัมผัสฉันใด พระอรหันต์ก็เป็นฉันนั้น 4 นางจิญจมานวิกา นางจิญจมานวิกาเป็นหญิงงามที่หลงผิดไปรับอาสาพวกปริพาชก ผู้เชื่อถือศรัทธาในนิกายหนึ่ง ซึ่งเกิดความอิจฉาริษยาที่เห็นคนไปเคารพเชื่อถือในคำสอนของพระพุทธองค์ โดยในขณะที่พระพุทธองค์ประทับที่เชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ทรงได้เผยแพร่พระพุทธศาสนา จนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสแก่มหาชนอย่างมาก ทำให้เกิดลาภสักการะในพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย นักบวชในศาสนาอื่นๆ จึงได้รับผลกระทบในการเสื่อมลาภ ผู้คนนับถือน้อยลง จึงได้เกิดความอิจฉาและคิดจะกำจัดพระพุทธเจ้าเสีย จึงได้มีการคิดอุบายโดยส่งสาวงามชื่อว่าจิญจมานวิกาให้ไปใช้กลอุบายตามที่พวกตนวางไว้ นางจิญจมาณวิกาได้ทำทีเป็นศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเดินทางไปยังวัดพระเชตวันมหาวิหาร ได้ร่วมฟังธรรมพร้อมกับผู้อื่น แต่พอถึงเวลากลับกลับไม่ยอมกลับ ทำทีเดินลับหายไปยังที่ที่พระพุทธเจ้าประทับ แล้วแอบออกไปทางอื่น พอรุ่งเช้านางก็มาวัดแต่เช้ามืด แล้วไปแอบซุ่มอยู่ที่บริเวณที่ประทับ พอผู้คนมาฟังแสดงธรรมเสวนา นางจึงแกล้งเดินออกมาเป็นกลลวงให้ใครๆเห็น และเข้าใจว่านางค้างคืนที่วัด พอผ่านไป3 เดือน นางก็ได้นำผ้ามาพันผูกท้องให้นูนขึ้น แล้วนุ่งผ้าปิดทับเอาไว้ ให้แลดูว่าคล้ายตั้งครรภ์อ่อนๆ พอถึงเดือนที่8 นางก็นำท่อนไม้มาพันผ้าผูกให้แลดูเหมือนตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมอยู่ นางจิญจมามิกาก็ทำทีเป็นหญิงท้องแก่เดินอุ้ยอ้าย แล้วเข้าไปยืนตรงหน้าที่ประทับพร้อมกล่าวเสียงดังให้ทุกคนได้ยินว่า ท่านสมณะ ท่านจะมาเสแสร้งนั่งแสดงธรรมจอมปลอม หลอกลวงผู้คนไปใหญ่ ด้วยเวลานี้ท้องของฉันนั้นได้ใหญ่โตจนยากจะปกปิดความลับ ระหว่างเราสองคนได้อีกต่อไปแล้ว ท่านจงหันมาไยดีในตัวฉันซึ่งเป็นภรรยาและบุตรในครรภ์ของฉัน ซึ่งเป็นลูกของท่านจะดีกว่า พระพุทธองค์ได้ทรงหยุดแสดงธรรมพร้อมกล่าวกับนางว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้เจ้ากับเราทั้งสองคน เท่านั้นที่จะรู้กันว่าจริงหรือไม่จริงตามคำของนาง นางจิญจมามิกาจึงตอบว่าจริงทีเดียว เพราะการที่ข้าพเจ้ามีครรภ์เช่นนี้ มีแต่ท่านกับข้าพเจ้าเท่านั้นที่รู้กัน ผู้คนที่นั่งฟังธรรมได้ยินนางจิญจมามิกาพูดก็ตกตะลึง หลายคนไม่เชื่อ แต่บางคนก็เริ่มสงสัย เพราะเคยเห็นว่านางเดินเข้าออกที่ประทับ จึงพากันซุบซิบ แต่พระพุทธองค์ทรงนิ่งเฉย ชาวบ้านจึงกล่าวเตือนสตินางจิญจมามิกาว่า จิญจมามิกาเอ๋ย การกล่าววาจาโป้ปดนั้นเป็นการผิดศีล แต่วาจาที่กล่าวเท็จใส่ร้ายต่อผู้ทรงศีลนั้นผิดยิ่งกว่ามากมายนัก นางจงหยุดคิดเถิด แต่แทนที่นางจิญจมามิกาจะรู้สึกผิด กลับจาบจ้วงดุด่าใส่ร้ายพระพุทธองค์ต่อไป หาว่าพระพุทธองค์ทรงปัดและบ่ายเบี่ยงไม่รับผิดชอบต่อบุตรในครรภ์ของนาง เมื่อเทพเทวดารู้เห็นการกระทำอันเป็นบาปของนางจิญจมามิกาแล้ว จึงแปลงกายเป็นหนูปีนไต่ไปบนตัวนาง และกัดสายคาดผ้าที่ผูกท้องจนหลุดร่วงออกมากองที่พื้น ความจริงจึงปรากฏแก่คนทั้งหลายว่านางมิได้ตั้งครรภ์ นางได้กล่าวตู่ใส่ร้ายพระพุทธองค์ คนทั้งหลายจึงพากันลุกฮือขึ้นไล่ทุบตี พอนางได้เดินทางออกไปพ้นประตูพระเชตวันมหาวิหาร นางก็ถูกธรณีสูบทันที 5 นันทยักษ์ นันทยักษ์เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมาก วันหนึ่ง นันทยักษ์ได้เหาะเหินเดินอากาศมากับเหมตายักษ์ผู้เป็นสหาย ครั้นเมื่อผ่านถึงที่พระสารีบุตรสาวกของพระพุทธองค์กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ ทำให้อากาศธาตุในบริเวณนั้นว่างเปล่า ยักษ์ทั้งสองจึงไม่สามารถเหาะผ่านไปได้ นันทยักษ์ผู้มีนิสัยพาล และชาติก่อนก็เคยอาฆาตผูกพยาบาทกับพระเถระเอาไว้ จึงได้ทำปาณาติบาตต่อพระสารีบุตรด้วยสันดานพาล โดยเหมตาวัตก็ได้ทัดทาน แต่นันทยักษ์ก็ไม่ฟัง เหาะขึ้นกลางอากาศแล้วใช้กระบองซึ่งเป็นอาวุธประจำตน ฟาดลงมาที่เศียรของพระสารีบุตร ความรุนแรงของอิทธิฤทธิ์ของนันทยักษ์นั้น ทำให้ภูเขาระเนระนาดไปถึง100ลูก แต่พระสารีบุตรซึ่งอยู่ในสมาธิหาได้เป็นอันตรายอย่างใดไม่ ก็ยิ่งทำให้นันทยักษ์เกิดอาการเร่าร้อนในอารมณ์ ตะโกนก้องไปทั่วทิศว่าเราร้อน เราร้อน ทันใดนั้นเมื่อนันทยักษ์ตกลงมาจากอากาศ ธรณีก็ได้สูบเอานันทยักษ์ลงสู่ขุมนรกอเวจีไปอีกราย นับเป็นรายที่5ในสมัยพุทธกาล